นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ เหมินได้ไง เอียนไรท์ชี้ลิเวอร์พูลพลาดมหันต์ปล่อยยอสโก กวาร์ดิโอหลุดมือ เอียนไรท์ระบุที่จริงลิเวอร์พูลต้องการกองหลังแบบยอสโก กวาร์ดิโอโดยบอกว่าตัวเลือกในแนวรับของหงส์แดงในตอนนี้ไม่ถือว่ามากพอ เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลแสดงความเห็นว่าที่จริงลิเวอร์พูลควรดึงยอสโก กวาร์ดิโอกองหลังชาวโครเอเชียมาร่วมทัพก่อนหน้าที่อีกฝ่ายจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนหน้านี้กวาร์ดิโอทำผลงานได้โดดเด่นกับทั้งอัลแบร์ไลซิกและทีมชาติโครเอเชียจนทำให้เขาตกเป็นที่สนใจของหลายทีมชั้นนำในทวีปยุโรปก่อนที่ท้ายที่สุดแมนซิตี้จะเป็นฝ่ายได้ตัวเขาไปครอบครอง ไรท์เผยว่า ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลควรจะเอากองหลังชั้นยอดมาร่วมทีมคนแบบยอสโก กวาร์ดิโอนะก่อนหน้านี้เขามีโอกาสย้ายทีมได้และคุณก็ควรพยายามดึงตัวเขาไปร่วมทีมให้ได้ ถ้าคุณจะเล่นด้วยฟูลแบ็กที่ตัดเข้ามาด้านในแบบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าโจโกเมสหรือโชเอลมาติฟคือคนที่เหมาะสมกับแผนการนั้น เมื่อคุณไล่ดูการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคุณก็จะเห็นว่าพวกเขาได้กองหลังดีๆมาร่วมทีมเสมอ พวกเขาจ่ายเงินเอาเฟอร์กิลฟานไดกับอิฮิมาโกนาเต้เข้ามาและมีแอนดี้โรบินสันกับคอตาสมิการ์ดอยู่ในทีมนั่นคือสี่แนวรับที่พวกเขาจ่ายเงินไปเพื่อดึงมาร่วมทีม แต่แค่สี่คนมันไม่ถือว่ามากพอสำหรับสโมสรระดับนั้นรวมถึงเมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของเอียนไรท์ที่ออกมาชี้ว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่พลาดมหันต์ที่พลาดคว้าตัวยอสโก กวาร์ดิโอไปจากเรือ งานเข้าอีกแล้วอาเก้เจ็บแฮมสตริงถูกเปลี่ยนตัวออกจากทีมชาติ เอ็น โอ เอส สื่อยักษ์ใหญ่เนเธอร์แลนด์รายงานว่านาธานอาเก้ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับกรีซในศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่ถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงและยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บจากทีมแพทย์ว่าเขาหนักแค่ไหน ยังไงก็ขออย่าให้นายเป็นอะไรมากหายไวๆนะครับนาธานอาเก้ โดกูเผย KDB มีส่วนทำให้ตัดสินใจเลือกย้ายมาซบเรือ เชอร์มี่โดกูเปิดเผยกับ อาร์ ที แอล Info สื่อในบ้านเกิดว่าเควินเดอบรอยน์รุ่นพี่ในทีมชาติเบลเยียมมีบทบาทสำคัญในการทำให้เขาได้ย้ายร่วมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ และคอยให้คำแนะนำปรึกษาสมกับเป็นกัปตันทีมตัวจริง แน่นอนว่าเควินเดอบรอยน์มีบทบาทกับเรื่องนี้เลยในการย้ายมาซิตี้ ผมรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาถามผมเมื่อได้ยินข่าวว่าผมจะมาที่นี่ เขาถามผมเพื่อยืนยันอีกที เขาบอกว่าซิตี้ถามเขาถึงข้อมูลเกี่ยวกับตัวผม และเขาก็พูดเรื่องด้านบวกออกไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย เรายังคงติดต่อกันอยู่ เมื่อมีคำถามผมก็ถามเขา แต่ตอนนี้ผมมาถึงที่นี่ เขาไม่อยู่ที่นี่แล้ว เขากำลังเข้ารับการผ่าตัดอยู่ ผมเห็นเขาครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ลงเล่นในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นแหละครับ งานนี้เชโรมี่โดกูก็ออกมายืนยันเองเลยว่าการที่ย้ายมาซบเรือนั้นกัปตัน KDB มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจ แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน